โอเค วันนี้เราก็มาเปลี่ยนเพลานะฮะ เปลี่ยนเสื้อเพลาใหม่ให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าเป็นเสื้อเพลาแขนสามสิบเอ็ด เราเปลี่ยนเสื้อเพลาใหม่เป็น L แท้แขนสามสิบให้นะครับ แล้วก็ เพลาเส้นนี้นะฮะ เราทำการดามเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะ เป็นเสื้อเพลาเปลี่ยนหน้าแป้นนะครับ แล้วก็สามารถใช้แขนสามสิบได้ด้วยนี่ฮะ ใส่ให้กับลูกค้า ลูกค้าก็ชอบใจเลยครับว่าเปลี่ยนเสื้อเพลาแล้วนี่ ล้อไม่ออกครับนี่ฮะ <laughs> แขนสามสิบกำลังสวยเลยครับล้อไม่ออก โอเค ขอบคุณมากครับนี่ฮะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับพี่ขอบคุณครับ เดี๋ยวถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวผมเข้ามา
ได้
ใกล้บ้าน
ได้ครับ เสื้อเพลานะฮะถ้าเป็นลูกปืนแตกแล้วเนี่ยนะฮะบางทีเสื้อเพลาจะเสียหรือว่าคดนะฮะมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาเราได้นะครับ เสื้อเพลาเส้นนี้ของลูกค้าก็คือเสื้อเพลาเขาเสียมานะครับ ก็คือปลายเพลาก็คดด้วยแล้วก็บ่าลูกปืนเสียหายหมดเลย ลูกค้าจะเปลี่ยนเสื้อเพลานะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนให้ใหม่เลย แต่ลูกค้าเลือก เสื้อเพลาแอลแท้เลยนะฮะแล้วก็ดามด้วยนะครับ ก็ใส่แขนสามสิบไป ทีนี้ล้อไม่ออกแล้วครับ โอ้โห สบายเลยครับ <laughs> ไม่ต้องกลัว เรื่องล้อล้นแล้วทีนี้ ทุกวันนี้ก็มีแต่คนชอบล้อไม่ล้นนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ